せーの。เด็กหญิง นิยาย
อย่าเพิ่งกดข้าม แวะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ กดนะคะ กดหรือยัง กดให้หน่อยนะ
ใครว่าฮองเฮาอย่างข้าไม่งดงาม บทที่ 11เด็กดี ด้วยกิริยาท่าทางความสามารถของเจ้าเช่นนี้ เราจะตกรางวัลให้เจ้าอย่างงาม เจ้าต้องการให้เราประทานสิ่งใดให้ก็จงว่ามา พระพันปี หลิวไปวี่มองดูพระพันปีด้วยแววตาน่าสงสาร นางกดคางลงเล็กน้อย ด้วยท่าทีงดงาม พระทัยของพระพันปีแทบละลาย เฮ้อ เด็กน้อย ไม่ต้องกลัว เจ้าต้องการอะไรก็จงว่ามา จู่ๆจินเฟิงก็นึกอยากรู้ว่าสุดท้ายไปวี่จะทูลขออะไรจากพระพันปี ไปวี่ ไปวี่มิกล้า มีอะไรไม่กล้ากัน เจ้าวางใจพูดออกมาได้เลย ประกายแสงแห่งมารดาผู้อารีบนพระวรกายของพระพันปี สว่างโชติช่วงอย่างที่จินเฟิงไม่เคยได้พบเห็นมาก่อน พระพันปี หลิวไปวี่มองดูพระพันปีด้วยสายตาตื่นเต้นปราดหนึ่ง นางถอยหลังกลับไปสองก้าวคุกเข่าลงกับพื้น พระพันปี เดิมไปวี่ไม่ควรร้องขอสิ่งใดต่อพระองค์ เพียงแต่ไปวี่กับอัครมเหสีนั้นเป็นพี่น้องสัมพันธ์ลึกซึ้ง แต่กว่าจะได้พบหน้ากันสักครั้งกลับยากเย็นแสนเข็ญทำให้ไปวี่รู้สึกคิดถึงเป็นที่สุด ดังนั้นไปวี่จึงใคร่ทูลขอพระพันปี ได้โปรดทรงอนุญาตให้ไปวี่ได้พำนักอยู่ในวังหลวง เป็นเพื่อนอัครมเหสีสักระยะหนึ่งเพคะ ประกายแสงแห่งมารดาผู้เมตตาของพระพันปีชะงักค้างอยู่บนพระพักตร์ฮูหยินใหญ่หลิวกับจินเฟิงต่างมองกันตาค้าง พวกนางไม่มีใครนึกถึงว่าหลิวไปวี่จะทูลขอออกมาเช่นนี้ พี่น้องของอัครมเหสีเข้าวังร่วมรับใช้องค์จักรพรรดิถือเป็นเรื่องปกติ ไม่นับเป็นคำขอที่มากมายเกินไปแต่อย่างใด แต่การขอร้องเช่นนี้ว่ากันตามหลักแล้วควรให้อัครมเหสีเป็นคนกราบทูล แต่ไหนแต่ไรก็ไม่เคยมีการเสนอตัวเข้ารับใช้เช่นนี้มาก่อน ยิ่งไปกว่านั้น การเสนอตัวเข้าวังรับใช้อัครมเหสีที่แท้ก็คือข้ออ้างประการหนึ่งเท่านั้น เจตนาของหลิวไปวี่กระจ่างชัด ประหนึ่งอยู่ใต้แสงตะวันจันทรา ฮูหยินใหญ่หลิวกระวีกระวาดคุกเข่า ขอพระพันปีอย่าได้ถือสา ไปวี่ไม่รู้การใดควรมิควร ถึงได้กล้าล่วงเกินทูลขอออกมาเช่นนี้ กลับไปหม่อมฉันจะอบรมสั่งสอนนางให้มากเพคะ สีหน้าของพระพันปีค่อยๆกลับสู่ปกติ ดวงตาแฝงไว้ซึ่งสายพระเนตรแปลกๆ พระนางทรงพิจารณาดูหลิวไปวี่ซ้ำอีกรอบ ก็รู้สึกว่าเด็กสาวผู้นี้ไม่เหมือนกับที่ทรงคิดไว้สักเท่าใด หลังจากผ่านไปครู่หนึ่ง พระพันปีก็รับสั่งด้วยพระสุรเสียงสงบนิ่ง อัครมเหสี เจ้าคิดเห็นเช่นไร จินเฟิงนิ่งเงียบ นางเพิ่งเข้าใจแจ่มแจ้งก็ยามนี้ คนฉลาดยังไงก็คือคนฉลาด ทางด้านจิตใจ ยังไงหลิวไปวี่ก็ยังคงเหนือชั้นกว่านางอยู่ขั้นหนึ่ง เพราะหลิวไปวี่รู้ชัดอยู่แก่ใจว่าตัวเองต้องการอะไร แต่นางไม่เพียงรู้ชัดถึงความต้องการของตนเอง ทั้งยังรู้จักประเมินสถานการณ์ว่ากาละและเทศะนั้นเหมาะสมหรือไม่ ก่อนจะลงมือเฉียบขาดฉวยคว้าโอกาสที่จะบรรลุถึงเป้าหมายที่ตนเองวางไว้ทันที ฉลาดเฉลียวเกินคนโดยแท้ จินเฟิงถอนหายใจให้กับความอ่อนด้อยของตัวเอง แต่การที่หลิวไปวี่หลอกใช้นางเป็นฉากบังหน้านั้นทำให้จินเฟิงอดนึกไม่พอใจมิได้ ทุกอย่างแล้วแต่พระพันปีจะตัดสินพระทัยเพคะ จินเฟิงตอบกลับอย่างนอบน้อม พระพันปีทรงลังเล แม้พระนางจะอ่อนแอ แต่ก็มิได้โง่งม ใจของหลิวไปวี่คิดอะไร มีหรือที่จะทรงมองไม่ออก การใช้วิธีการเช่นนี้ของหลิวไปวี่ ที่แท้แล้วพระพันปีออกจะทรงเดียดฉันเสียด้วยซ้ำ แต่พระทรงชื่นชอบความสามารถและบุคลิกของหลิวไปวี่อยู่มิใช่น้อย ที่สำคัญหลิวไปวี่เป็นพระสุนีสาที่ทรงหมายตาไว้ตั้งแต่แรก ต่อมาถูกสับเปลี่ยนเป็นเฮยพั่ง ดังนั้นความรู้สึกไม่พอพระทัยจึงยังคงติดค้างฝังตรึงอยู่ในอกไม่เปลี่ยนแปลง มีประโยคที่พูดว่าสิ่งที่ยังไม่ได้ครอบครอง มักเป็นสิ่งที่ดีที่สุดเสมอ ดังนั้นพระพันปีจึงมิอาจต้านทานความรู้สึกเย้ายวนได้ ทรงรู้ชัดแต่แรกว่าความสัมพันธ์ระหว่างหลิวไปวี่กับบ้านสกุลหลิวมิสู้ดีนัก ยามนั้นหลิวเซียถึงไม่ยอมให้หลิวไปวี่เป็นอัครมเหสี เวลานี้หากให้หลิวไปวี่เข้าวัง ไม่แน่ว่าอาจมีสักวันหนึ่งที่นางจะสามารถเป็นกองหนุนให้ต้วนอิ่นจั้งได้ พระพันปีทรงดีดลูกคิดรางแก้วในพระทัย ไม่เช่นนั้นก็รับนางเข้าวังมาก่อน ไหนๆก็มิใช่รับเข้ามาเป็นพระสนม ส่วนท้ายที่สุดจะจัดการเช่นไรต่อ ก็ให้ต้วนอินจ้างเป็นคนตัดสินใจเอง เฮ้อ ถือเสียว่าตนติดค้างลูกคนนี้ก็แล้วกัน ติดค้างเรื่องสีภรรยาที่ดี ทั้งความสามารถและรูปร่างหน้าตา เช่นนั้นก็ลำบากเจ้าแล้ว ในที่สุดพระพันปีก็ทรงมีดำรัส เห็นแก่สายสัมพันธ์ลึกซึ้งของพวกเจ้าพี่น้อง อัครมเหสี ในเมื่อเป็นเช่นนี้ งั้นก็จัดให้นางพำนักอยู่ที่ตำหนักถิงหลัวก็แล้วกัน เพคะเสด็จแม่ จินเฟิงรับปาก สีหน้ายังคงเป็นปกติ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง แต่สีหน้าของฮูหยินใหญ่หลิวกลับซีดเผือด การพาหลิวไปวี่เข้าวังครั้งนี้ นับเป็นความผิดพลาดโดยแท้ หลังจากผ่านไปเนิ่นนาน ฮูหยินใหญ่หลิวถึงได้รู้ว่า ความผิดพลาดในครั้งนี้ มันหนักหนาสาหัสกว่าที่นางคิดไว้มากมายนัก ข่าวในวังแพร่สะพัด ทุกคนต่างพูดว่าอัครมเหสีเฮยพั่งในที่สุดก็ทรงถูกทิ้งร้างมิเป็นที่โปรดปรานอีกต่อไปคำว่าไม่เป็นที่โปรดปรานนี้เป็นคำที่ต้องมีสิ่งเปรียบเทียบ ถ้าไม่มีคนที่โปรดปรานไหนเลยจะมีคนที่ไม่เป็นที่โปรดปรานได้ การไม่เป็นที่โปรดปรานของอัครมเหสีเหยพั่งมีต้นสายปลายเหตุจากหลิวไปวี่ญาติผู้น้องนั้นกลายเป็นที่โปรดปรานไปแล้วนั่นเอง เมื่อครึ่งปีก่อน องค์จักรพรรดิยังเสด็จตำหนักเซียงหลัวของอัครมเหสีอยู่บ่อยครั้ง ยามนี้กลับไม่ปรากฏพระวรกายอยู่ที่ตำหนักเซียงหลัวอีก แต่ตำหนักถิงหลัวที่หลิวไปวี่พำนักอยู่นั้น กลับมักได้ยินเสียงพระสวนแจ่มชัดขององค์จักรพรรดิดังลอยออกมาอยู่บ่อยครั้ง โฉมสครานกับสตรีอัปลักษณ์ปรากฏเด่นชัดก็คราวนี้ ผู้คนในวังหลวงต่างล้วนรู้ดีอยู่แก่ใจ ในทุกวันจินเฟิงจะตะลอนวิ่งไปมา อยู่ระหว่างตำหนักพระพันปีกับตำหนักต่างๆ ไม่มีเวลาได้พบหน้าหลิวไปวี่ ส่วนหลิวไปวี่เองก็ใช่จะแวะเวียนมาตำหนักเซียงหลัวสักเท่าใดนัก เริ่มแรกจินเฟิงยังคิดว่าหลิวไปวี่อาจจะรู้สึกว้าเหวจึงตั้งใจไปเยี่ยมญาติผู้น้องที่บอกว่าจะเข้าวังเพื่อมาอยู่เป็นเพื่อนนางที่ตำหนักผิงหลัวพร้อมผลไม้ที่เพิ่งส่งเข้ามาใหม่เป็นการเฉพาะ แต่นึกไม่ถึงว่านางกำนันกลับมาบอกว่าแม่นางไปวี่ออกไปชมปลาที่สระไทเยี่ยกับองค์จักรพรรดิแล้ว แต่จินเฟิงก็ยังไม่หมดกำลังใจ นางยังคงยิ้มสู้สีหน้าเย็นชาของอีกฝ่าย จนในที่สุดก็พบว่าตั้งแต่แรกญาติผู้น้องของนางคนนี้ไม่เคยแม้แต่จะยอมเสียเวลาอยู่เป็นเพื่อนนางเลยแม้แต่น้อย หลังจากคิดทบทวนดูไหนๆนางเองก็ชอบที่จะอยู่อย่างสงบแล้ว ดังนั้นนางจึงล้มเลิกความคิดที่ว่าจะต้องคอยอยู่เป็นเพื่อนหลิวไปวี่ไปโดยปริยาย บางครั้งสู่ฟางเข้ามารายงาน บอกว่าวันนี้องค์จักรพรรดิพูดคุยสนุกสนาน อยู่กับแม่นางไปวี่ที่ตำหนักถิงหลัว และพรุ่งนี้จะไปถกกันเรื่องเดินหมากดีดพิณกับแม่นางไปวี่สารพัดจินเฟิงพอได้ยินข่าวดังกล่าว นางกลับทำเพียงขมวดคิ้ว สู่ฟาง น้ำเสียงของเจ้าฟังดูคล้ายคนกำลังอิจฉา หรือเจ้าเองก็มีใจให้กับฝ่าบาท เจ้าต้องการให้ข้าช่วยไปกราบทูลต่อหน้าพระพันปีให้หรือไม่ สู่ฟางชำเลืองมองสีหน้าผู้เป็นนายปราดหนึ่ง ก่อนจะนิ่งเงียบไม่พูดไม่จาอันใดอีก นางกำนันในตำหนักถิงหลัวก็ยิ่งพยองมากขึ้นทุกวัน ส่วนนางกำนันในพระตำหนักเซียงหลัว นับวันกลับยิ่งนอบน้อมถ่อมตน ในที่สุดก็มีวันหนึ่ง จินเฟิงพบว่าคนอื่นกำลังปีนขึ้นขี่หัวตนเองแล้ว เวลานี้จินเฟิงถือหนังสือ พงศาวดารรวมแคว้นไว้ในมือ นางหรี่ตามองดูนางกำนันที่กำลังค้อมศีรษะอยู่ตรงหน้า ไหนเจ้าลองว่ามาอีกครั้งสิ อัครมเหสี ชาหลงจิ่งก่อนฤดูฝน ที่ตำหนักถิงหลัวหมดแล้ว แม่นางไปวี่ให้พวกหม่อมฉันมาขอแบ่งปัน จากอัครมเหสีเพคะ สู่ฟางกล่าวตำหนิ ปีนี้การเก็บเกี่ยวของสวนชาที่เจียงหนานไม่สู้ดี ชาใหม่ถูกแบ่งสรรปันส่วนไปยังตำหนักต่างๆตามปริมาณแล้ว ไหนเลยจะมีดื่มหมดแล้วมาขอใหม่ได้ นางกำนันคนดังกล่าวค้อมแล้วค้อมอีก ด้วยท่าทีนอบน้อมเป็นที่สุด ทูลอัครมเหสี ฝ่าบาทยามนี้ประทับอยู่ที่ตำหนักถิงหลัว ทรงมีพระประสงค์จะดื่มพระสุธารสชาใหม่ของปี พวกหม่อมฉันย่อมไม่กล้าขัดพระประสงค์ พวกหม่อมฉันเห็นว่าปกติตำหนักของอัครมเหสีก็มีแขกไปมาไม่มาก คนที่จะดื่มชาหรือก็น้อย น่าจะยังพอมีเหลืออยู่บ้าง ดังนั้นถึงได้กล้ามาขอแบ่งเพคะ พูดจบนางก็ช้อนเปลือกตาขึ้นน้อยๆ ชำเลืองมองดูจินเฟิงอย่างรวดเร็วปราดหนึ่ง จินเฟิงก็วางหนังสือในมือลง เจ้าบอกว่าฝ่าบาทต้องการดื่มพระสุธารสชาใหม่ของปีกระนั้นหรือ เพคะ ทรงมีพระประสงค์จะดื่มให้ได้ อัครมเหสี สิ่งที่ฝ่าบาททรงมีพระประสงค์ ได้ เช่นนั้นเราจะเอาไปถวายให้พระองค์ด้วยตัวของเราเอง จินเฟิงขยับอาภรณ์ให้เข้าที่เข้าทาง ก่อนจะลุกขึ้นยืน สู่ฟางยิ้มดีใจอยู่ทางด้านหลัง ในใจพลางคิด ในที่สุดอัครมเหสีก็ทรงตัดสินพระทัยไม่ยอมกล้ำกลืนความเจ็บช้ำอีกต่อไป เดิมจินเฟิงคิดว่าตำหนักถิงหลัวยามนี้คงกลายเป็นบ่อสุราป่าเนื้อ อีกทั้งองค์จักรพรรดิเมาสุราเขานารีอยู่เป็นแน่ ไหนเลยจะนึกถึงว่าภาพตรงหน้ากลับห่างไกลจากที่นางคิดมากนัก ส่วนด้านหลังของตำหนักผิงหลัวปลูกต้นอี้หลันไว้สองกอ เทียบกับทั่วทั้งวังหลวง พวกมันจัดว่างดงามเป็นที่สุด ข้างต้นอี้หลันมีโต๊ะเล็กวางตั้งอยู่ พู่กัน น้ำหมึก ถาดฝนหมึก ล้วนถูกจัดวางไว้ครบครัน องค์จักรพรรดิต้วนอิ่นจั้งพระหัตถ์ข้างหนึ่งจับชายแขนเสื้อไว้ ส่วนอีกข้างถือพู่กันขนเพียงพรเหลือง ขนาดใหญ่เท่าแขนเด็ก ทรงกำลังวาดดอกหลันเฉาอยู่ มีนางกำนันถือถ้วยชาอยู่ข้างๆ หลิวไปวี่ถือผ้าเช็ดหน้า ยิ้มมองไปตามตำแหน่งที่พู่กันของต้วนอิ่นจ้างเคลื่อนไปถึง นางขยับขึ้นไปช่วยซับเหงื่อบนหน้าผากให้องค์จักรพรรดิเป็นครั้งคราว จินเฟิงเดินผ่านโถงตำหนักเข้าไปยังส่วนด้านหลัง ทำมือเป็นสัญญาณ ห้ามมิให้เสี่ยวซุนจือรายงาน เสี่ยวซุนจือชำเลืองมองใบหน้าดำๆของอัครมเหสีอย่างหวาดหวาดก่อนจะก้มหน้าลงปิดปากเงียบ จินเฟิงมาหยุดยืนอยู่ทางด้านหลังของต้วนอิ่นจั้ง ต้วนอิ่นจั้งเองก็บังเอิญยืดตัวตรง หัวเราะพูดออกมาพอดี ไปอี้ เจ้าลองวิจารณ์ดูสิว่า ภาพดอกหลันเฉาของเราวาดได้เป็นเช่นไรบ้าง หลิวไปอี้แววตาเป็นประกายดุจสายน้ำ นางจ้องมองใบหน้าของต้วนอิ่นจั้งอย่างช้าๆพลางพูด ฝ่าบาท ดอกหลันเฉาของพระองค์ กลีบดอกสะอาดสะอ้านอ่อนช้อย ใบเรียวโค้งทรงพลัง ในน้ำหมึกแฝงไว้ซึ่งพลานุภาพ แห่งองค์จักรพรรดิประมุขของแผ่นดิน แน่นอนว่าย่อมมิใช่ผลงานธรรมดาธรรมดา เพียงแต่อันใดต้วนอิ่นจ้างรู้สึกเคลิบเคลิ้มไปกับคำพูดของนางเป็นที่สุด เขาหมายรู้คำพูดสุดท้ายของนาง เพียงแต่หลิวไปอี้ประคองแขนเสื้อไว้ ก่อนจะใช้ปลายนิ้วชี้ลงบนภาพวาดเบาๆสองสามจุด ที่นี่ ที่นี่ และที่นี่ ออกจะดูรกไปสักหน่อยเพคะ หลันเฉาแม้จะเป็นตัวแทนของสุภาพชน แต่ก็มิใช่องค์จักรพรรดิ ดอกหลันเฉาที่ทรงวาดแฝงไว้ซึ่งพลานุภาพแห่งองค์ประมุขของแผ่นดิน แต่กลับขาดซึ่งท่าทีสง่าผ่าเผย ไปอี้คิดว่าในพระทัยของฝ่าบาทคงมีเรื่องราวเก็บงำไว้ไม่น้อย ตวนอิ่นจั้งตกตะลึงก่อนจะหัวเราะออกมาเสียงดัง ไปอี้ ในวังหลวงนี้คงมีเพียงเจ้าเท่านั้นที่กล้าวิพากษ์จุดบกพร่องของเราออกมาตรงๆ ไม่อ้อมค้อมเช่นนี้ ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยม จินเฟิงแอบถอนหายใจ นางรับรู้ถึงความต่างราวฟ้ากับดิน ระหว่างตนเองกับไปวี่ได้อีกครั้ง รูปโฉมโนมพรันงดงามยังไม่เท่าไร แต่มีความสามารถในการเหยียบย่ำชาวบ้านได้น่าฟังเสียยิ่งกว่าเอ่ยปากชื่นชมนี่สิ สตรีเช่นนี้ตวนอิ่นจั้งไม่หลงก็คงยากแล้ว หม่อมฉันถวายพระพรเพคะ ตวนอิ่นจั้งจึงหันกลับมามอง ก่อนจะเห็นจินเฟิงคุกเข่าอยู่กับพื้น เขาตกตะลึง อัครมเหสี เจ้ามาถึงตั้งแต่เมื่อใด จินเฟิงลุกขึ้นยืน หม่อมฉันเห็นฝ่าบาทกำลังทรงวาดภาพ จึงมีกล้ารบกวน ตวนอิ่นจั้งสีหน้าลำบากใจ เขาถอยออกมาสองก้าวแล้วตรัสขึ้น อัครมเหสี เจ้าก็มาดูภาพวาดของข้าด้วยกันสิ ภาพวาดฝีพระหัตถ์ของฝ่าบาท หม่อมฉันไหนเลยจะกล้าวิพากษ์วิจารณ์ตามอำเภอใจได้ จินเฟิงก้มหน้านอบน้อม เรื่องนี้มีอะไรให้ต้องไม่กล้าด้วย ตวนอิ่นจ้างขมวดคิ้ว คำพูดของไปวี่เจ้าเองก็ได้ยินแล้ว คิดเห็นเช่นไรก็พูดออกมาตามตรง เราไม่มีทางถือโทษโกรธเจ้า หม่อมฉันน้อมรับพระบัญชา จินเฟิงเดินขึ้นมาข้างหน้า อัครมเหสีคิดเห็นเช่นไร ดวงตาดำขลับของต้วนอินจั้งจับจ้องอยู่ที่จินเฟิง แต่กลับนึกไม่ออกว่านางจะเสนอข้อคิดเห็นอะไรได้ จินเฟิงพิจารณาดูดอกหลันเฉาโดยละเอียด ก่อนจะแหงนหน้ามองดูดอกหลันเฉาที่บานอยู่ทางด้านหน้า หลังจากผ่านไปครู่หนึ่งนางก็พูดออกมา หม่อมฉันคิดว่าต้นหลันเฉานี้สมควรแก่การรดน้ำแล้ว ตวนอิ่นจ้างกับหลิวไปวี่สบตากัน ทั้งคู่ต่างรู้สึกประหลาดใจ ผู้ใดเป็นคนรับหน้าที่ดูแลต้นไม้ใบหญ้าในตำหนักถิงหลัว จินเฟิงถามออกมาประโยคนึง พวกข้าหลวงนางกำนันซ้ายขวาต่างพากันวุ่นวาย ก่อนจะผลักนางกำนันคนหนึ่งออกมา ซึ่งก็บังเอิญเป็นคนไปขอแบ่งชาหลงจิงก่อนฤดูฝนที่ตำหนักเสียงหลัวนางนั้นพอดี เจ้ารู้โทษของตนเองหรือไม่ เอ๋ นางกำนันคนนั้นงุนงงไม่เข้าใจ คุกเข่าลง จินเฟิงเสียงแข็งขึ้นมาทันใด ดอกหลันเฉาในตำหนักถิงหลัว เป็นสายพันธุ์ที่ดีที่สุดในวังหลวง ไฉนวันนี้ถึงเหี่ยวเฉาเช่นนี้ เราถามหน่อย เจ้ามีได้รดน้ำมันมากี่วันแล้ว อัครมเหสี นางกำนันคนดังกล่าวคุกเข่าตัวสั่น อัครมเหสี เพราะระยะนี้ตำหนักถิงหลัวมีงานมากมาย หม่อมฉันเลยพลั้งเผลอมิได้ดูแลดอกหลันเฉาให้ดี เพราะเรื่องอื่นเลยลืมเลือนหน้าที่ของตน เจ้าคิดว่าทำเช่นนี้แล้ว สมควรแก่การยกย่องชื่นชมหรือ จินเฟิงไม่แม้แต่จะชายตามองดูอีกฝ่าย นางหันไปสั่งสู่ฟาง ตามระเบียบปฏิบัติที่ยึดถือกันมา สมควรจัดการเช่นไร เจ้าก็จงไปจัดการตามนั้น สู่ฟางข่มความรู้สึกได้ใจไว้ นางก้มหน้าพูด เพคะ จินเฟิงหันมองไปทางต้วนอินจ้างก่อนพูด ฝ่าบาท ปัญหาของหลันเฉามิใช่ปัญหาของฝ่าบาท คราวหน้าขอเพียงฝ่าบาทหาดอกหลันเฉาที่งดงามสักหน่อยเป็นแบบวาด เท่านั้นปัญหาเช่นนี้ก็ไม่มีทางเกิดขึ้นแล้วเพคะ ดวงตาของนางแฝงไว้ซึ่งรอยยิ้ม แต่ต้วนอินจังกลับรู้สึกว่าสายตาคู่นั้นราวกับเป็นอสรพิษตัวน้อย ที่เลื้อยไปมาอยู่บนร่างเขา เขาเนื้อตัวสั่นสะท้านอย่างไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ย เช่นนั้น อัครมเหสี จู่ๆจินเฟิงก็อุทานออกมาคำหนึ่ง พูดเหมือนเพิ่งนึกอะไรขึ้นได้ เกือบลืมไป หม่อมฉันมาที่นี่ก็เพื่อนำใบชามาถวายเพคะ หลิวไปอี้ยืนบิดผ้าเช็ดหน้าอยู่อีกด้าน ก้มหน้าพูด ไปอี้ไม่รู้ความล้ำค่าของชาหลงจิงก่อนฤดูฝน ทุกครั้งฝ่าบาทเสด็จมา หม่อมฉันก็ชงให้ฝ่าบาททุกครั้ง ดังนั้นไม่นานชาหลงจิงก่อนฤดูฝนก็ถูกใช้ไปจนสิ้น ไปอี้เกรงว่าฝ่าบาทจะไม่ทรงคุ้นชินกับชาชนิดอื่น จึงกล้าให้คนไปทูลขอจากอัครมเหสี กลับนึกไม่ถึงว่าจะทำให้อัครมเหสีต้องเสด็จนำมาถวายด้วยพระองค์เอง ไปอี้ผิดไปแล้วเพคะ เมื่อเห็นท่าทางน่าเวทนาของนางเช่นนั้น ต้วนอิ่นจังก็อดนึกสงสารมิได้ เขาตรัสขึ้น เรื่องนี้ไหนเลยจะเป็นความผิดของเจ้า มันเป็นความผิดของข้าต่างหาก อัครมเหสี เจ้าอย่าได้ตำหนิไปอี้ เพียงเพราะเรื่องเล็กน้อยเช่นนี้เลย จินเฟิงชำเลืองดูใบหน้าอ่อนโยน น้ำตาเจียนหลั่งของต้วนอิ่นจั้ง ในใจก็รู้สึกกระสับกระส่าย ไม่รู้ทำไม นางถึงได้นึกถึงคำพูดของเขาก่อนหน้านี้ที่ว่า ยังไงนางก็เป็นเพียงสตรี ขึ้นมา วันหน้าต้วนอิ่นจ้างคงเป็นชายหนุ่มที่ดีได้แน่ ถ้ารู้จักเอ็นดูทนุถนอมสตรีเช่นนี้ เฮ้อ หากยามนั้นนางมีได้สอดเท้าเข้ามา ให้หลิวไปวี่ได้ขึ้นเป็นอัครมเหสีโดยสะดวกแล้วล่ะก็ ต้วนอิ่นจ้างในยามนี้คงสุขสมบูรณ์ยิ่งแล้ว พอคิดเช่นนี้ จินเฟิงก็อดมิได้ที่จะมองดูต้วนอิ่นจ้างด้วยความเห็นอกเห็นใจ ครั้นเผชิญหน้ากับสายตาทุกระทมเช่นนั้นของนาง ต้วนอิ่นจ้างก็พลันรู้สึกกลัดกลุ้ม ในเมื่อใบชาก็นำมาถวายแล้ว เช่นนั้นหม่อมฉันก็ขอทูลลา จินเฟิงค้อมกายคารวะ ก่อนจะหันหลังเดินจากไป ตวนอินตั้งลูบอกยังเหม่อลอยอยู่เป็นนาน เขาไม่เข้าใจว่าความรู้สึกกลัดกลุ้มที่เกิดขึ้นเพียงชั่วพริบตานั้น แท้จริงแล้วมาจากที่ใด หลิวไปอี้ครั้นเห็นเขาเหม่อลอย นางก็เอ่ยปากเรียกออกมาเบาๆสองครั้ง ฝ่าบาท ฝ่าบาท ตวนอินจ้างยังคงไม่มีปฏิกิริยา หลิวไปอี้กัดริมฝีปาก คุกเข่าลงกับพื้นดังตึง ฝ่าบาทได้โปรดลงโทษไปอี้ด้วยเพคะ ตวนอินจ้างพลันสะดุ้งตกใจ เขารีบประคองหลิวไปอี้ให้ลุกขึ้น
เจ้าทำอะไรของเจ้า
ไปอี้มีความผิด ฝ่าบาทเสด็จตำหนักถิงหลัวบ่อยครั้ง อัครมเหสีย่อมไม่พอพระทัย
ไม่พอใจ นางมีอะไรให้ไม่พอใจ
ฝ่าบาท หลิวไปอี้เงยหน้า ดวงตาเป็นประกายของนาง มีน้ำตาเอ่อคลออยู่บางๆ อัครมเหสี แม้จะมีน้ำพระทัยกว้างใหญ่เพียงใด แต่จะเช่นไรก็ยังคงเป็นเพียงสตรีนางหนึ่ง อีกทั้งผู้เป็นสามีเอ็นดูสตรีอื่น จะไม่ให้พระนางทรงคิดอิจฉาได้อย่างไร
ตวนอินจ้างอ้าปากค้าง เจ้าบอกว่า เฮยพัง อัครมเหสีอิจฉากระนั้นหรือ
หลิวไปอี้พยักหน้า ตวนอินจ้างพูดอะไรไม่ออก เพราะเรื่องของราชครูเบย ความรู้สึกไม่พอใจยังคงติดค้างไม่จางหายไป เขาจึงไม่ได้ไปที่ตำหนักเซียงหลัวนานมากแล้วจริงๆ และก็นานมากแล้วเช่นกัน ที่ไม่ได้พบเห็นเฮยพังตัวน้อย อาจได้ยินหลีอ่องต้วนอินจ้งพูดถึงอยู่บ้างเป็นครั้งคราว ว่าเฮยพังถูกพระพันปีลากไปดูแลเรื่องราวในตำหนักในทุกวัน ถูกทารุณกรรมเป็นที่น่าสงสารยิ่งนัก เมื่อนึกย้อนถึงเหตุการณ์ที่ผ่านมายังไม่ถึง2 ปี แล้วหวนนึกถึงท่าทางของเฮยพังตัวน้อย ที่ถูกเขาลากวิ่งไปกลับประตูเมืองในยามนั้น ตวนอินจังก็อดยิ้มมุมปากออกมาจางๆมิได้ ท่าทางของนางเมื่อครู่ แฝงไว้ซึ่งท่าทีเฉกอัครมเหสีอยู่หลายส่วนจริงๆ เพียงพริบตาเดียว เขาก็รู้สึกว่าเฮยพังของเขานั้นเติบโตขึ้นมาก เฮยพังก็อิจฉาเป็นด้วยหรือ ส่วนนางกำนันที่ถูกลงโทษนั้นคานเข่าเข้ามาโขกศีรษะอยู่ที่ข้างเท้าของต้วนอินจ้าง
ปลดล็อกตอนต่อไป ฟังต่อทันทีไม่ต้องรอ สมัครสมาชิกพรีเมียม ทำตามคลิปนี้ได้เลย
หากยังไม่สะดวกสามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ